ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องระบบซื้อขายระดับพระเจ้านะครับ สัก2ตอนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหลินเฉิงนะครับ เรื่องระหว่างผมกับมิงเหวิน ผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนผมได้ตามจีบหลานของท่านอย่างดุเดือด เมิงหวินได้ลังเลมานานมากแล้ว ถึงจะยอมลดเกียรติมารับปากแล้วลองคบกับผม หลินเฉิง นี่นายพูดอะไร ตั้งแต่ช่วงสมัยเรียน ส่วนข่าวแง่ลบที่เหลือ ต่างเป็นแผนใส่ร้ายของจางเจียงทั้งหมด คนที่อยู่ในเว็บเบิร์ดคลับสามารถเป็นพยานได้ ใช่ ตอนนั้นฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ ฉันเป็นพยานได้ แต่นี่ก็ ครั้งนี้เป็นเพราะรถติดผมจึงได้มาส่งเหมินหวิน และคนภายนอกอย่างผมไม่ได้คิดที่จะมารบกวนงานเลี้ยงฉลองของตระกูลเหมิงนะครับ ไม่ได้เตรียมของขวัญมาล่วงหน้า ต้องอภัยด้วยนะครับ หลายท่านใช้แต้มในการแลกไอเทม ของชิ้นนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ ขอให้ท่านช่วยรับไปด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ดูจากอุปกรณ์บรรจุสินค้าแล้ว เหมือนผลิตภัณฑ์สุขภาพของแบรนด์ซียี่ห้อดังจากต่างประเทศเลย ทำไมรู้สึกการบรรจุไม่ค่อยเหมือนกับยี่ห้อซีเลย อันนี้มัน รักษาสุขภาพด้วยพลังเทพ ระบบขนส่งอาหารระดับเทพ เจ้านายหลินเฉิง ไอเทมที่ผลิตแต่เพียงผู้เดียว การแลกเปลี่ยน100แต้มไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถรักษาได้ทุกโรคที่รุนแรงหรือไม่รุนแรง และความพิการที่ต่ำกว่าระดับลงไป จะไม่มีความเจ็บปวดและจะเป็นโรคภายใน 20 ปี สามารถเสริมความงดงามได้ระดับหนึ่ง สมรรถภาพของไอเทมนี้จะเทียบเท่ากับแพ็กเกจมือใหม่ 50% ของเทพหมออยู่ในโลกนี้ ถึงแม้จะเป็นของเพื่อสุขภาพที่ราคาแพงในฐานะเป็นของขวัญวันเกิดของบอสใหญ่ เป็นที่ไม่เหมาะสมเลยจริงๆ คนส่งอาหารนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมองโลกในโลกกว้างเลย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีรูปหน้าโง่แปะอยู่หรือ ของแบบนี้มันมีไว้หลอกลวงคน ฉันเกลียดการโกหกที่สุด คุณปู่คะนิสัยของหลินเฉิงหนูรับรองได้นะคะ แล้วเขาเป็นคนแก้ไขเรื่องวิกฤตพันล้านดอลลาร์ให้กับกรุ๊ปดาวเหนือด้วยนะคะ แกหลีกไปเลย ผู้อาวุโสครับ ถึงแม้ว่าตระกูลเหมิงและซีของพวกเราสองตระกูลจะไม่ได้สนิทสนมกันมาก แต่ในอนาคตต้องร่วมมือด้วยกันอย่างมิดชิดแน่นอนครับ ขอเชิญดูของขวัญที่ผมมอบให้ท่านดีๆนะครับ ระยิบระยับจัง ชิบหาย สีแดงคู่กับสีเขียว มันก็เหมือนตดหมาสิ เหมือนมลพิษ จุจุ อย่าไปพูดต่อหน้าคนรวยแบบนี้สิ อาจจะเป็นของที่มีค่ามากก็ได้ อ๋อ ถึงจะมีค่าแค่ไหนแต่เป็นฉันคงไม่อยากได้หรอก ฉันไม่ค่อยชอบอ่ะ <coughs> แย่แล้ว คุณอาการกำเริบอีกแล้ว ในลำคออาหารมีติ่งเนื้ออยู่ พอโดนกระตุ้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ น้ำ เอาน้ำให้ฉัน อึกอึกอึก ท่านอย่าดื่มนะครับ ถ้าคนส่งอาหารได้ใส่ยาไปจะทำอย่างไรครับ ฮึ นี่ระหว่างปู่กับหลานถือว่าได้ชำระกับเรื่องปลาเค้กไปสักที ดูสิ คนแก่เขาทรมานอย่างมากด้วยจริงๆ รีบเรียกรถพยาบาลเร็ว ฮึ รู้สึกว่าการกลืนไม่ยากลำบากแล้ว ช่องหายใจก็ไม่อุดตันแล้ว สิ่งแปลกปลอมในลำคอได้หายไปหมดแล้ว สบายทั้งตัวเลย นี่เป็นยาวิเศษอะไรกัน ว้าว ตาฉันลายหรือเปล่า รู้สึกว่าคุณปู่เหมือนหนุ่มขึ้น คำใบ้ระบบผลของไอเทม รักษาสุขภาพด้วยพลังเทพ ประสิทธิภาพผลของไอเทมจะมีผลลัพธ์ที่นายท่าน 60% ระดับสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเพิ่มขึ้น 30% หน้าตาเพิ่มขึ้น 50% รู้สึกเหมือนได้กลับไปช่วงพบรักครั้งแรก ถึงอย่างไรก็เป็นที่เทพหมออยู่บนโลกนี้มีประสิทธิภาพอยู่ที่ 50% ถ้าเป็น 100% คงกลับไปร่วมประกวดนางสาวได้เลย พ่อหนุ่มพนักงานส่งอาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่เธอซื้อมาตกลงซื้อมาในราคาเท่าไหร่กัน นี่เป็นแค่คนส่งอาหารแน่เหรอ ส่งอาหารเป็นแค่งานอดิเรกนะครับ งานแบบนี้ในเศรษฐกิจก็ไม่ลำบากอะไร ตามที่ฉันบอกน่ะ ของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพยังมีค่ากว่าของพรรค์นั้นอีก ยิ่งกว่านั้นคนอย่างฉันไม่ได้ชอบของพวกที่ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง และเมื่อกี้โดนของภายนอกที่น่ารังเกียจกระตุ้นเข้า เป็นไปไม่ได้ เมื่อนานมาแล้วเมิงหวินยังเคยบอกเราอยู่เลยว่าคุณปู่เขาชอบอัญมณีที่ยิบยับยิ่งดีไม่ใช่หรอ ยายผู้หญิงนี่หลอกเราอีกแล้ว ท่านผู้อาวุโสครับ เดี๋ยวผมเอาลายเซ็นที่เขียนกับมือของหวางอี้ให้ท่านดูเล่นหลายวัน เพื่อเป็นการขอโทษท่านคิดว่าดีไหมครับ ที่จริงฉันก็อยากเห็นมาตลอดเด็กคนนี้ใจถึงจริงๆ ความประทับใจที่คุณปู่เหมิงมีต่อหลินเฉิง 40 ความประทับใจที่คุณปู่เหมิงมีต่อ ซี่เหลียง 60% ได้รับความประทับใจจากคุณปู่เหมิง ความคืบหน้าของภารกิจ 40% ดูเหมือนจะจัดการไม่ง่ายเลยแฮะ ระบบขอถามหน่อย นายท่านเชิญพูดมาได้เลย skill นี้สามารถซ่อมสิ่งของในยุคปัจจุบันได้หรือเปล่า อัปเกรด skill ให้ถึงเวอร์ชั่น 2.0 จะสามารถซ่อมแซมสิ่งของในยุคปัจจุบันได้ หากเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าแพงพอสมควรแล้วก็นะ คุณลูกค้าท่านจะทำอะไรครับ นั่นเป็นน้ำต้มสุกเลยนะครับ แกทำอะไรเนี่ย เอาน้ำต้มสุกราดใส่อัญมณีที่มีมูลค่า 8 ล้านหยวนทำไม ต่อให้แกเอาไปขายก็ชดใช้ไม่หมดนะเว้ย ฉันว่านะคุณพี่ในวันเกิดคุณปู่มอบของขวัญบกพร่องจะไม่ดีน่ะ นี่คือการฉีดกาวแดงเพื่อซ่อมรอยแตกเล็กๆที่ผสมด้วยขี้ผึ้ง เมื่อถูกความร้อนเข้าจะทำให้ละลายได้ ว่าแล้วของไร้ค่าแบบนี้ ถ้าเป็นของมีค่าเราก็ไม่สามารถใช้ skill ซ่อมแซมมันได้ ทองแท้ย่อมไม่กลัวถูกไฟ พวกนี้เป็นเหมือนเหล็กเหลืองที่จะไม่โดนไฟเผาวางไว้2 เดือน ก็ออกซิเดนชัดแล้ว 8 ล้านหรือ ตัวเลขศูนย์ออกไป ลบตัวเลขศูนย์ออกไป4ตัวดีกว่านะ 800 หยวนคนส่งอาหารอย่างฉันก็ยังจ่ายไหวอยู่ เอามาสั่งสอนคนหลอกลวงอย่างคุณแบบนี้ ฉันยินดีน่ะ สามารถดูออกว่าเป็นของปลอมได้ ฉันประเมินเธอต่ำไปสินะ พ่อหนุ่มเธอชื่อหลินเฉิงสินะ ฉันกลับคำประโยคที่ว่าเธอเป็นเน็ตไอดอลที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไปนะ แต่ว่า ถ้าหากเธออยากจะพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าเธอเป็นคนที่คู่ควรกับเมืองหวิน งั้นฉันจะให้บริษัทออกสู่ตลาดที่มีมูลค่าตลาดถึง 5,000 ล้าน แล้วให้เธอลองเป็นประธาน หลิงเฉินได้รับความโปรดปรานจากคุณปู่เมือง 60% ซีเหลียงได้รับความโปรดปรานจากคุณปู่เหมิง 40% ได้รับความโปรดปรานจากคุณปู่เหมิง ภารกิจคืบหน้า 60% สมกับที่ตระกูลเมืองเริ่มต้นมาก็พูดเรื่องลงทุนเปิดบริษัทแล้ว จะต้องหาทางปฏิเสธโดยไม่ทำให้ความประทับใจหายไป ถ้าท่านมอบบริษัทให้เขาต้องดูแลมันไม่ดีแน่ๆ ถ้าท่านต้องการเลือกลูกเขยระหว่างผมกับเขาจริงๆ งั้นผมเอาบริษัทเล็กๆ ไปให้เขาลองเสียยังดีกว่า ตาแก่นี่บอกว่าจะเอาบริษัทที่เข้าตลาดหุ้นให้เนี่ยนะ จนถึงตอนนี้บริษัทย่อมของฉันที่มีผลประกอบนับร้อยล้านยังไม่สามารถเข้าตลาดหุ้นได้เลย ตาแก่โง่ ท่านอย่าเอาบริษัทระดับนั้นยกให้ไอ้หนุ่มส่งอาหารนี่เพียงเพราะโกรธผมเลยนะครับ มันสิ้นเปลืองผลประโยชน์ของตระกูลเมิงน่ะครับ เรื่องของขวัญวันเกิด ผมได้เห็นแค่เพียงครั้งเดียวและไม่ได้จงใจหลอกลวงผู้อาวุโสเมิงด้วย ตระกูลซีเป็นตระกูลใหญ่ จะทำความสนิทสนมกับตระกูลเมิงด้วยจำนวนเงินเพียงเล็กน้อยแค่80 ล้านได้อย่างไร ผมก็เกลียดการปลอมแปลงมากที่สุดอีกด้วย อ๋อ คุณเกลียดของปลอมด้วยเหรอ เจ้านายการค้นหาข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ ฉันตรวจสอบประสิทธิภาพทางการเงินของคุณแล้ว คุณได้ชักชวนให้ลูกค้าลงทุนทางการเงินซื้อกองทุนในราคาที่สูงซ้ำแล้วซ้ำอีก จากนั้นจึงทำการชะลอหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อรับส่วนต่าง บริษัทชั้นนำตระกูลซีต้องสงสัยว่ามีการจัดการผู้ถือหุ้นในตลาดการเงินแซดก่อนที่เขาจะกระโดดลงจากอาคารเพื่อประมาณความชั่วร้ายทางการเงินของตระกูลซี เขาต้องทุกข์ทนทรมานจนตายโดยไม่มีหลักฐาน หยกเกรดเอราคาสูงถูกระบุว่าเป็นแก้วและผู้ซื้อประสบความเสียหายอย่างหนัก บริษัทที่ประดิษฐ์หยกปลอมนั้นคาดว่าเป็นตระกูลซี คุณเป็นคนที่ไร้ที่ติเกี่ยวกับกฎหมาย คุณได้จ้างทนายกองทัพเรือจำนวนมากให้เงินเดือนสูงๆ เพื่อเปลี่ยนคำวิจารณ์ที่ไม่ดีในอุตสาหกรรมให้เป็นคำวิจารณ์ที่ดี การจัดการตลาดก็เป็นการปลอมแปลงเช่นกัน คุณพูดว่าเกลียดการปลอมแปลง มันเป็นความเกลียดชังแบบไหนกัน แกต้องมีหลักฐานในการพูดและแกคงรู้ว่าเรื่องซุบซิบเหล่านี้มันเอาผิดฉันไม่ได้ เป็นแค่คนส่งอาหารอย่ามาใส่ร้ายคนอื่น เอามาให้ฉันดู นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด เครื่องประดับบนของขวัญนั่นก็ถูกวางทับซ้อนกันหลายชั้น โดยบริษัททำกระเป๋าหนัง ผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุมที่แท้จริงของผู้ผลิตคือซีกรุ๊ป คุณคงไม่ได้ต้องการใช้คุณปู่เมืองเพื่อโฆษณาของปลอมนี้หรอกใช่ไหม ดีจริงๆที่แท้ก็แค่สินค้าปลอม ครั้งก่อนฉันก็ซื้อสินค้าแข็งแรงดังขุดเขาด้วย หา นี่นายไปเพียงแค่3 ชิ้นไม่ได้ขายให้พวกนายนี่ ใครให้พวกนายเข้ามาก่อความวุ่นวาย อ่ะหือ เธอเป็นคนขายจริงๆสินะ สวยแล้วไม่ทันคิดหลุดปากออกไปแล้ว อะไรเมืองหวิน เตรียมสองคนนี้มาเพื่อจัดการกับซีเหลียง ผู้หญิงคนนี้มีจิตใจดำ หมดคำจะพูดจริงๆ ทุเรศซีเหลียงทำไมถึงได้ทำเรื่องน่าอายแบบนี้ จอพับซันซุงที่ฉันเพิ่งซื้อ นี่เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง อย่าโมโหไปเลยครับ เธอยืนงงอะไรอยู่รีบไปเปิดเพลงสิ ได้ค่ะได้ค่ะ เพลงนี้เพราะจริงๆ เพลงนี้เป็นเวอร์ชั่น cover ที่โด่งดังมากใน TikTok น้ำเสียงผู้ชายคนนี้เพราะมากเหมือนปลาโลมาเลย พนักงานนี่ใช้ได้เปิดเพลงดีจริงๆ เพลงนี้หลินฉิงร้องใช่แล้ว หลินฉิงเคยร้องเพลงนี้ที่ชิลาทูชีคลับเพื่อช่วยหลาน แต่คาดไม่ถึงว่าจะมีคนโหลดลง TikTok เสียงอย่างนั้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่หลินฉิงกลายเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ตโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ เธอซื้อตัวพนักงานไปตั้งใจให้เปิดเพลงที่ตัวเองร้องใช่ไหม ขอร้องละอย่าดิ้นนักเลยพี่ชาย ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเอาของปลอมมาแบบนี้คงไม่มีเรื่องมากมายขนาดนี้หรอก ฉันให้พนักงานเปิดเอง ลิงก์จาก TikTok ก็มาจากเครื่องฉัน คนทำของปลอมแบบนาย อย่าไปใส่ร้ายคนอื่น เธอเองเหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าจะช่วยเมืองวิน เพราะตอนนี้ฉันเป็นแฟนคลับคุณไง ฉันชอบเสียงคุณแต่ไม่ได้หวังร่างกายน่ะ เซ็นลายเซ็นให้ฉันนะ เอาละ ผิดที่ฉันเป็นคนแก่ที่ไม่มีวิสัยทัศน์ เชื่อคนผิดจนเกิดเรื่อง ต้องขอโทษหลินเฉิงเป็นพิเศษ หวังว่าจะไม่โกรธคนแก่คนนี้นะ บริษัทจดทะเบียนที่พูดไว้ก่อนหน้า คุณปู่ทำไมคุณยังคิดเรื่องนี้อีกนะ เมื่อเทียบกับบริษัทจดทะเบียนแล้ว ฉันเลือกระบบส่งอาหารดีกว่า อะไร ตระกูลเมืองยกบริษัทจดทะเบียนให้หลินเฉิง ไม่จำเป็น ฉันกับหลินเฉิงเริ่มก่อตั้งบริษัทร่วมกัน เขาลงทุน 100% ฉันสามารถรับประกันได้ว่าเขาจะได้รับหลายร้อยล้านต่อเดือน เออเหอ ฉันก็อยากจะให้บริษัทจดทะเบียนสัก 2-3 แห่ง เพื่อให้หลินเฉิงไปบริหารเล่นๆเหมือนกัน ผู้เฒ่าเมืองคุณกำลังทำลายรากฐานของผมเลยนะ พวกเธออยู่ที่นี่กันหมดช่วยได้เยอะเหลือเกิน ที่แท้หลินเฉิงก็เก่งกาจขนาดนี้เลย ตอนนี้ฉันกลับกังวลว่าเธอจะเห็นว่าหลานสาวเมืองหวินของฉันไม่คู่ควรแล้วสิ ผมเองนั่นสำหรับความเป็นเน็ตไอดอลไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ พวกแฟนคลับที่คอยตามผมอยู่ด้านหลังนั้นผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขา แต่ว่าผมสามารถยืนยันได้ ไม่ว่าจะมีคนตามจีบผมมากเท่าไหร่ แต่ผมก็จะมีแต่กับเมืองวิน หลิงเฉิน ฮ่าฮ่าฮ่า คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดขนาดนี้ เอาละเอาละ ที่มากกว่าชื่อเสียงวงตระกูลก็คือความสุขของหลานสาวสุดที่รักของฉันนี่แหละ ถ้าเมืองหวินอยู่กับเธอฉันก็วางใจ คุณปู่รู้สึกโปรดปรานหลินฉิง 100% ภารกิจเปิดเผยความชั่วของซีเหลียงสำเร็จ ภารกิจได้รับความโปรดปรานจากคุณปู่สำเร็จ 200 แต้มเข้าสู่บัญชีแล้ว สิทธิในการจับรางวัลเข้าสู่บัญชีแล้ว ไม่แปลกเลยที่เป็นคุณปู่แท้ๆ เป็นคุณปู่ที่ดีที่รักหลานมากจริงๆ วันนี้ขอบคุณนายจริงๆ ทำให้นายวุ่นวายทั้งวันเลย เมื่อครู่ก็ต้องขอโทษเธอด้วย สารภาพไปต่อหน้าผู้คนแบบนั้น อาจจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่เกินไป เมื่อเธอพบคนที่เธอชอบจริงๆ ฉันจะเล่นเป็นวายร้ายเพื่อให้คุณทิ้งฉันและทุกคนจะได้มีความสุข มีความสุขบ้าบออะไรล่ะ ฉันมาทำมั่วทำตัวเป็นพระเอกทำไมอยู่เนี่ย แบบนั้นไม่ได้ มันเป็นการเอาเปรียบนายเกินไป ไม่เป็นไรนะ ต่อไปเวลาสั่งอาหารก็ให้ประเมินไปสูงๆ ตอบแทนเอาแล้วกัน อาชีพนี้มันค่อนข้างหนักเลย เมื่อครู่ที่นายบอกว่า ไม่ว่าจะมีคนตามจีบอยู่ด้านหลังมากแค่ไหน นายก็จะดีกับฉันคนเดียว เป็นคำพูดจากใจหรือเปล่า ฉันอยากให้นายมาเป็นแฟนจริงๆของฉัน ฮะ พูดอะไรนะ ฉันไม่ได้ยินชัด ฉันได้ยินไม่ชัด ไม่เป็นอะไร บอกว่านายขี่รถดีๆ หลินเฉิง แล้วก็จบแล้วนะครับ ไว้ต่อกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ยาวมาก